สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกผกากรองมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นนะคะ ตาละคังนะคะ วันนี้ใช้สองสีค่ะ เป็น สีขาวนะคะ แล้วก็สีเหลืองเข้มค่ะ ใช้ดีนะคะ ราคาประหยัดค่ะ ม้วนละสิบห้าบาทใช้ไม่มีแตกเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวนะคะ ใช้ริบบิ้นนะคะ จำนวนสี่เส้นค่ะ เป็นสีเหลืองสองเส้นนะคะ สีขาวสองเส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ทั้งสองข้างให้เป็นปากฉลามแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็พับนะคะ จากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับไว้นะคะ ก็คือเก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมานะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สองลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ สอดผ่านมาแล้วดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออก รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบน เราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือเราพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือ สอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือเราสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือแม่เหมียวจะเริ่มเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จับปลายริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นก็จับปลายริบบิ้นขึ้นมานะคะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง เราค่อยๆดึงออกมานะคะ เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะพาดเฉียงลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วก็ดึงปลายริบบิ้นออกมา เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะพาดเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นพาดเฉียงลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐาน ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวจะเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นวนปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมานะคะ ทางขวามือ แล้วก็ม้วนปลายริบบิ้นนะคะ เข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ จับตรงปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เส้นที่เราจะทำนะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นก็พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้าย เราจะนำปลายริบบิ้นนะคะ กลับมานะคะทางขวาค่ะ แล้วก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นสีเหลืองนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วเราก็พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ หลังจากนั้นก็จับปลายปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้าย เราจับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวามือ แล้วก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปใต้ล่างเส้นสีขาวนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นสุดท้ายนะคะ จับริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบน แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะไปทางซ้าย ปลายริบบิ้นนะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นให้กลับมาทางขวามืออีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปใต้ล่างกลีบดอกสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นจากทางขวามือเราสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างเราสอดขึ้นด้านบนนะคะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ